ตอบทุกอาการนะครับวันนี้กับผมนายแพทย์โกเมศ กิมวัฒนกุลนะครับหมอตีเหมือนเคยนะครับวันนี้ก็มาในหัวข้อสบายๆนะครับเรื่องของ4ปัญหาผิวเมื่ออายุมากขึ้นนะครับเรียกว่า หลายคนที่อายุเยอะขึ้นเนี่ยต้องเจอกับปัญหา4อย่างไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนี้แน่นอนนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าไอ้4ปัญหาใหญ่ๆที่เจอกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของอะไรบ้างแล้วเราจะมีวิธีการป้องกันหรือวิธีการดูแลรักษาอย่างไรนะครับเนาะเนื่องจากว่าแน่นอนนะครับพออายุที่เยอะขึ้นเนี่ยทุกๆอย่างเนี่ยก็มักจะเสื่อมตามกาลเวลารวมไปถึงสภาพผิวหน้าของเราด้วยถูกไหมครับซึ่งหลักๆแล้วก็มีสาเหตุที่กระตุ้นจากปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกนะครับปัจจัยภายในก็เช่นอะไรบ้างครับเรื่องของเขาเรียกว่าสรีระที่เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาหรืออายุที่เยอะขึ้นนั่นเองรวมไปถึงกรรมพันธุ์พวกนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงได้ค่อนข้างยากปัจจัยภายนอกก็เช่นเรื่องของตั้งแต่การดื่มเหล้านะครับสูบบุหรี่นะครับแอลกอฮอล์รวมไปถึงพวกของUV นะครับแสงแดดนะครับแล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ต่างๆพวกนี้ก็จะส่งผลต่อเรื่องของผิวทั้งสิ้นนะครับวันนี้ก็จะมาดูเรื่องของ4นะครับปัญหาผิวหลักๆนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาดูที่ปัญหาแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของริ้วรอยนั่นเองเดี๋ยวมีรูปขึ้นนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นปัญหาที่คลาสสิกแล้วก็เบสิกมากๆนะครับพออายุที่เยอะขึ้นบางคนเนี่ย20 กว่า20 ปลายๆก็เริ่มมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยบริเวณตามนี้เลยนะครับตีนกานะครับเนาะหน้าผากแล้วก็ขมวดคิ้วซึ่งเป็น3ตำแหน่งที่เรียกว่ามาได้ง่ายมากๆแล้วก็บางคนอาจจะเด่นตีนกาบางคนเด่นหน้าผากหรือบางคนก็เด่นขมวดคิ้วนี้ขึ้นอยู่กับการแสดงสีหน้าซึ่งเป็นสิ่งที่เราเนี่ยบังคับได้ยากเนาะบางคนเราหัวเราะสุดอะไรเงี้ยนะครับยิ้มสุดแสดงสีหน้าอารมณ์เต็มที่เนี่ยพวกนี้ก็มักจะมาได้ไวนะครับเนาะแล้วก็บางคนอาจจะมีเรื่องของเรียกว่าแรกๆอาจจะเป็นร่องตื้นๆก่อน นะครับก็คือร่องตื้นๆก็คือเป็นร่องที่เวลาอยู่เฉยๆเนี่ยยังไม่เห็นริ้วรอยอะไรนะครับพอเราขยับนะครับริ้วรอยพวกนี้ถึงเกิดขึ้นและถ้าสมมติว่ามันเกิดเป็นระยะเวลานานๆมีการหดตัวของกล้ามเนื้อนานๆเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นร่องลึกเกิดขึ้นนะครับร่องลึกก็คืออยู่เฉยๆเนี่ยหน้านิ่งๆเนี่ยเริ่มมีรอยแล้วนะครับพวกนี้ก็จะเริ่มแก้ยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเนาะซึ่งแน่นอนนะครับว่า เราก็ต้องมีวิธีการดูแลนะครับแล้วก็การป้องกันพวกนี้หลักๆเนี่ยมันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อมันมีการหดตัวนะครับเช่นบริเวณตีนกาก็จะเป็นบริเวณของกล้ามเนื้อรอบดวงตาที่มีการหดเกร็งนะครับบริเวณหน้าผากก็เป็นกล้ามเนื้อตรงหน้าผากนะครับเวลาเราเลิกคิ้วเป็นต้นแล้วก็บริเวณของตัวการขมวดคิ้วคือเมื่อมีการหดตัวนั่นเองนะครับนะหลักๆเลยนะครับที่เรารู้จักกันดีก็คือเรื่องของโบท็อกนั่นเองนะครับโบท็อกจะมีบทบาทนะครับก็คือในการฉีดบริเวณริ้วรอยพวกนี้เนี่ยจะมีประสิทธิภาพค่อนข้างดีเนื่องจากไปยับยั้งการหดตัวของกล้ามเนื้อนะครับนะก็คือทำให้บริเวณตรงนั้นมันนิ่งลงนะครับพอมันนิ่งลงปุ๊บเราก็ยังหัวเราะได้อยู่แต่ว่ากล้ามเนื้อพวกนี้ไม่มีการหดเกร็งพอไม่มีการหดเกร็งปุ๊บริ้วรอยพวกนี้ก็จะลดลงหรือว่าไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อก่อนเนี่ยบางคนอาจจะชอบที่แบบว่าไปฉีดแล้วหน้าแบบตึงเปี้ยเวลาไปฉีดโบท็อกใช่ไหมเขาเรียกว่าโดนแซวกันว่าหน้าตึงเลยนะครับแล้วขยับหน้าไม่ได้นะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่แล้วนะเทรนด์มันเปลี่ยนไปนะเราก็จะฉีดให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับเรียกว่าทำให้ริ้วรอยพวกนี้มันลดลงนะครับหรือน้อยลงโดยที่ดูไม่ออกนะครับว่าเราไปทำอะไรมาคือพูดง่ายๆคือยังสามารถที่จะยิ้มหัวเราะเลิกหน้าผากได้ตามปกตินะครับหน้าไม่แข็งเกินไปแต่ริ้วรอยพวกนี้ลดลงนะครับซึ่ง การฉีดพวกนี้มันก็จะอยู่มีฤทธิ์อยู่ประมาณสัก 3-6 เดือนขึ้นกับแต่ละบุคคลนะครับว่ามีการขยับมากน้อยขนาดไหนหลังจากนั้นเนี่ยตัวฤทธิ์โบท็อกก็จะสลายไปเองครับไม่มีการสะสมในร่างกายนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวอย่างนี้เราก็ต้องฉีดเป็นประจำสินะครับเราก็ต้องฉีดเรื่อยๆแล้วอย่างนี้มันจะมีประโยชน์เหรอฉีดปุ๊บหมดฉีดปุ๊บหมดจริงๆต้องบอกว่าการฉีดที่ระยะเวลาที่สม่ำเสมออย่างที่บอกฮะว่าบางคนก็ทุก4เดือนหรือบางคน6เดือนครั้งเนี่ยพวกนี้นะครับมันจะป้องกันไม่ให้เกิดเป็นร่องลึกนะครับนะการที่ฉีดเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มมีริ้วรอยเนี่ยเช่นพอเรายิ้มสุดแล้วเริ่มมีริ้วรอยเนี่ยเราสามารถฉีดไปเรื่อยๆพวกนี้จะป้องกันไม่ให้เกิดเป็นร่องที่มันลึกมากนะครับเราจะเห็นบางคนเนี่ยที่ไม่เคยดูแลเลยเนี่ยอยู่เฉยๆเนี่ยเกิดร่องที่ลึกมากๆพวกนี้จะรักษาที่ยากตามมานะครับ ฉะนั้นการฉีดโบท็อกซ์ตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ยมีประโยชน์แน่นอนครับอย่างน้อยๆก็ป้องกันไม่ให้เกิดร่องลึกนะครับแล้วก็รวมไปถึงพวกริ้วรอยต่างๆรอบดวงตาหน้าผากขมวดคิ้วแล้วก็ยังสามารถทำให้เป็นดูธรรมชาติได้อีกด้วย นะครับอันนี้คือปัญหาเรื่องแรกเลยนะครับก็คือเรื่องริ้วรอยบริเวณตรงหน้าผากนี้ก็ basic มากนะครับมาปัญหาที่2นะครับปัญหาที่2ก็คือปัญหาเรื่องของการที่ใบหน้าดูตอบดูทรุดนะครับเนาะนี่ก็จะมีรูปให้ดูนิดหนึ่งให้เราเปรียบเทียบนะครับด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นรูปของใบหน้ายังสาวๆอยู่นะครับด้านขวามือคือเริ่มอายุเยอะขึ้นแล้วนะใบหน้าดูตอบดูทรุดเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะเราดูที่โครงกระดูกนะฮะเราจะเห็นว่าพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยที่ขวามือเนี่ย กระดูกเนี่ยจะมีการทรุดตัวนะครับตามกาลเวลาโดยเฉพาะนะครับบริเวณตรงขมับนะครับบริเวณกระดูกรอบดวงตาเนี่ยมันจะเริ่มทรุดทำให้บริเวณตรงโค้งเบ้าเราเนี่ยมันดูกว้างขึ้นนะครับนะเราจะเห็นรูปนะฮะมันดูกว้างขึ้นดูลึกขึ้นนะครับโดยรวมไปถึงบริเวณใต้ตานะครับแล้วก็เป็นกระดูกตรงบริเวณโหนกแก้มก็จะมีการทรุดออกลงไป นะครับถ้าดูดีๆเนี่ยจะเห็นว่าบริเวณตรงแถวพวกร่องแก้มนะครับกระดูกบริเวณตรงคางก็มีการทรุดถดถอยลงไปนะครับนะพวกนี้เนี่ย พอที่มีการถดถอยลงไปเยอะๆเนี่ยก็จะเกิดทำให้หน้าเนี่ยมันดูโทรมนะครับเนาะมันดูเริ่มมีอายุแล้วนะครับรูปถัดไปนี้จะเห็นได้ชัดมากขึ้นนะครับเนาะก็เนี่ยเห็นว่าลูกศรเนี่ยฮะเวลาอายุเยอะขึ้นนะฮะจะเห็นว่าบริเวณตัวเบ้าของลูกตาเนี่ยเป็นไงฮะพอมันทรุดปุ๊บมันก็ถอยใช่ไหมทำให้ดูตัวเบ้าเนี่ยมันดูกว้างขึ้นมันดูโหลขึ้นมันดูลึกขึ้นบริเวณใต้ตาก็มีการทรุดเข้าไปนะครับบริเวณตรงแถวคางนะครับตรงแถวบริเวณตรงกรามเนี่ยกระดูกต่างๆก็มีการทรุดแล้วก็ถดถอยไปตามกาลเวลาทำให้เราดูหน้ามันดูถดถอยไปนั่นเองนะครับอันนี้คือเรื่องของกระดูกนะครับที่มีส่วนประกอบนอกจากกระดูกแล้วเนี่ย พออายุเยอะขึ้นเนี่ย เชื่อไหมครับว่าตัวไขมันนะก็จะมีการทรุดนั่นเองหรือว่ามีการฝ่อลงไปด้วยนั่นเองนะครับรูปถัดไปนี้ก็โชว์เรื่องของไขมันนะครับเนาะบริเวณตรงโซนใบหน้าด้านซ้ายมือเนี่ยจะตอนที่เราอายุสาวๆนะครับ26นะด้านขวามือตอน64นะครับเนาะดูเห็นว่าตอนด้านซ้ายมือตอนอายุ20กว่าเนี่ย ใบหน้าเราเนี่ยมันจะมีเป็นโซนๆนะครับแต่ละโซนเนี่ยไขมันมันจะอยู่แพ็กกันแน่นนะครับอยู่บริเวณ คนละบริเวณกันแต่ว่ามันจะอยู่กันแน่นๆตอนอายุยังน้อยๆพอเริ่มอายุเยอะขึ้นเป็นฮะไขมันพวกนี้เริ่มฝ่อลงนะครับเริ่มน้อยลงพอมันน้อยลงเนี่ยจะเห็นว่าเกิดช่องว่างระหว่างบริเวณไขมันแต่ละบริเวณเกิดขึ้นนอกจากมันฝ่อลงไอ้การฝ่อลงเนี่ยมันทำให้หน้าเป็นฮะมันดูไม่เต็มนะฮะจากปกติที่หน้าดูเต็มๆมันก็เริ่มมีการทรุดแล้วนะครับเช่นบริเวณใต้ตาร่องแก้มต่างๆนอกจากนั้นมันไม่ใช่แค่ฝ่อนะฮะจะเห็นว่าไขมันที่มันมีการลดน้อยลงนะครับด้านขวามือเนี่ยมันมีการคล้อยลงมาด้วยนะครับนะเรียกว่าเกิด2เอฟเฟกต์เลยนะครับ2ปัจจัยเลยคือ1น้อยลงด้วยนะครับฝ่อด้วย2คือเคลื่อนที่อีกนะครับโดยก็คือลดลงล่วงลงไปตามแรงโน้มถ่วงนั่นเองนะครับก็คือคล้อยลงมาซึ่งไอ้ปัญหาคล้อยเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้พูดถึงเรื่องปัญหาการทรุดก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง ตัวกระดูกเองนะครับเนาะรวมไปถึงตัวไขมันเองนะครับที่มีการทรุดพวกนี้การรักษาแน่นอนว่าทุกคนก็คุ้นเคยกันดีก็คือเรื่องของอะไรครับฟิลเลอร์นั่นเองนะครับหรือสารเติมเต็มนะครับฟิลเลอร์เป็นคำกว้างๆนะครับว่าเอ๊ะอะไรก็ตามที่ฉีดเข้ามาเนี่ยเราเรียกว่าเป็นฟิลเลอร์หมดซึ่งก็แบ่งตั้งแต่เป็นกลุ่ม HA นะครับที่เราใช้กันนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของไขมันของเรานั่นเองก็คือการฉีดพวกเติมเต็มไขมันบนใบหน้าใช่ไหมฮะอาจจะดึงออกมาจากต้นขาหรือไขมันจากที่ต่างๆแล้วก็เอามาฉีดเติมเต็มพวกนี้ก็เป็นฟิลเลอร์ก็คือเอามาอัดเสริมในบริเวณที่มีการฝ่อนะครับเช่นบริเวณกระดูกนะครับตรงบริเวณขมับใต้ตานะครับต่างๆที่มีการทรุดแล้วก็ฉีดไปเหมือนทดแทนนะให้มันฟูขึ้นมาให้มันคล้ายๆกับเป็นตัวกระดูกที่มันพยุงขึ้นมานะครับบริเวณไหนที่มี fat หรือว่ามีไขมันที่มันมีการฝ่อลงไปแล้วก็ฉีดอัดขึ้นมาให้มันเต็มนะครับแต่พวกนี้อย่างที่บอกว่าเป็นสารเติมเต็มมันก็มีอายุของมันนะครับโดยส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณปีนึงนะครับเนาะบางครั้งบาง บางรุ่นอาจจะอยู่ได้นานปีครึ่งหรือบางรุ่นถ้ามันอ่อนหน่อยก็จะอยู่ได้ประมาณสัก8เดือนเป็นต้นก็อยู่ตามกาลเวลาแล้วก็จะสลายไปเองเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของการเติมนะครับสารเติมเต็มให้มันฟูขึ้นมาอันไหนที่ขาดก็เติมเข้าไปนะครับอันนี้คือเรื่องของการทรุดลงนั่นเองนะครับของ เนื้อเยื่อต่างๆบนผิวหน้า มาสู่ปัญหาที่3นะครับอันนี้ก็เจอกันมากขึ้นแล้วก็เป็นที่กังวลนั่นก็คือเรื่องของ ความหย่อนคล้อยนะครับตามกาลเวลาก็คือผิวหน้าหย่อนลงนั่นเองทีนี้ผิวหน้าหย่อนลงเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับเนาะก็เกิดจากหลายสาเหตุเลยสาเหตุหลักๆก็คือ เกิดจากพอเราอายุเยอะขึ้นใช่ไหมครับพวกเอ็นยึดผิวต่างๆนะครับที่ทำหน้าที่พยุงนะครับมันก็จะเริ่มไปฮะเริ่มถดถอยลงนะครับคอลลาเจนอิลาสตินต่างๆเริ่มน้อยลงไปนั่นเองเดี๋ยวเรามีรูปนะครับเนาะมีรูปเรื่องของตัวเอ็นต่างๆอันนี้เราดูนิดนึงฮะพออายุเยอะขึ้นเป็นครับคอลลาเจนอิลาสตินอย่างที่บอกฮะก็ลดน้อยลงความแข็งแรงต่างๆก็ถดถอยลงรวมไปถึงตัวเอ็นยึดผิวเอ็นยึดผิวเนี่ยจะเห็นนะฮะว่าไอตัวเหลืองๆนะครับไฮไลท์สีเหลืองๆเนี่ยจะเห็นว่าอันนี้คือส่วนของเอ็นยึดผิวนะครับเนาะที่ไฮไลท์ไว้พวกนี้มันจะยึดนะครับระหว่างตัวกระดูกนะครับนะกับบริเวณผิวเรานะครับพูดง่ายๆคือขึงเนี่ยให้ตัวผิวเนี่ยมันอยู่กันแน่นขึ้นอยู่ชิดกับตัวเนื้อเยื่อข้างใต้ก็ทำให้มีความตึงเกิดขึ้นนะครับ พออายุเยอะขึ้นเอ็นพวกนี้มันหย่อนครับเนาะมันไม่แข็งแรงนะพอมันหย่อนปุ๊บจากผิวนะครับที่มีการยึดติดกับ เนื้อเยื่อที่อยู่ข้างในเนี่ยกลายเป็นว่ามันก็เริ่มคล้อยครับมันไม่มีอะไรไปยึดมันคล้ายๆกับ ต้นไม้ฮะเหมือนไอ้ตัวเนี้ยก็เหมือนเป็นรากเป็นกิ่งเป็นก้านมันเพื่อจะพยุงเอาไว้พอมันเริ่มอ่อนแอปุ๊บมันก็คล้อยลงมาตามกาลเวลา นอกจากนั้นนะครับเราจะเห็นที่เราวงเอาไว้นะครับวงเอาไว้อันนี้ไม่แน่ใจว่าซูมได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราซูมนิดหนึ่งในส่วนของ ตัวไฮไลท์กับตัววงกลมนะฮะจะเห็นว่าอีกอันนึงที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือที่เราวงกลมเอาไว้นั่นเองนะครับก็คือตัวส่วนของชั้น SMAS นะครับซึ่งชั้น SMAS ก็จริงชื่อเต็มมันก็ค่อนข้างยาวนะครับเป็น superficial นะครับ musculoaponeurotic system นะครับพูดง่ายๆคือเราก็ไม่ต้องไปสนใจรู้แค่ว่าชั้น SMAS เนี่ยเป็นชั้นที่นะฮะถ้าเราเห็นจะเป็นแผ่นนะครับ เป็นแผ่นบางๆที่อยู่เหนือกล้ามเนื้อนะครับเนาะแล้วก็แผ่ปกคลุมทั้งใบหน้า ชั้นตัวนี้เนี่ยจะเป็นชั้นที่พูดง่ายๆคือเป็นชั้นที่ขึงนะครับให้หน้าเราเนี่ยมีความตึงนะครับเนาะมีความ กระชับนะครับพอเราอายุเยอะขึ้นนะบางคนอาจจะ50 60นะครับเห็นบางคนอายุเยอะขึ้น60 แล้วที่ไปศัลยกรรมดึงหน้าใช่ไหมครับมีการ facelift เกิดขึ้นเนี่ยที่ว่าต้องมีการผ่าตัดหมอศัลยกรรมผ่าตัดเขาจะไปกรีดตรงนี้แหละฮะตรงหน้าหูแล้วก็ไปดึงไอ้ชั้นเนี่ยชั้น SMAS เนี่ยไปขึงให้มันมีความตึงนะครับเพราะว่าชั้นนี้ก็เป็นชั้นหลักที่ควบคุมความหย่อนคล้อยของใบหน้านะครับอีก choice หนึ่งในการรักษาความหย่อนคล้อยนะครับบางคนที่ยังไม่ถึงขั้นจะต้องไม่อยาก ขั้นที่จะต้องศัลยกรรมหรือไม่ที่จะต้องนอนโรงพยาบาลผ่าตัดปัจจุบันก็มีเครื่องมือนะครับที่เราไป กระชับบริเวณชั้นนี้เป็นหลักเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของตัว HIFU นั่นเองนะครับที่หลายคนรู้จักกันดีเดี๋ยวเรามา ขึ้นชื่อขึ้นรูปถัดไปนะครับ จริงๆคำว่า HIFU เนี่ยมันก็เป็นชื่อเทคโนโลยีนะครับเนาะชื่อกว้างๆนะครับมันย่อมาจาก High Intensity Focus Ultrasound นะครับก็คือเป็นคลื่นอัลตราซาวด์ที่มีความเข้มข้นแล้วก็มีการโฟกัสออกมาเป็นจุดนะฮะถ้าเราเห็นรูปนะจะเห็นว่าเป็นไงฮะลำ คลื่นต่างๆที่วิ่งออกมาโฟกัสนะฮะก็จะมีรวมกันเป็นจุดแดงๆนั่นเองเรียกว่าเป็น focus ultrasound แล้วก็ เครื่องมือก็จะวางอยู่ตรงผิวแล้วก็ยิงลงไปนะครับเนาะทีนี้มันจะเป็นจุดเรียงกันไปเลยครับตึ๊ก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 นะครับเป็นเหมือนเป็นแม็กนะครับยิงลงไปบริเวณชั้นที่ตะกี้เรากล่าวไปเลยนะครับก็คือชั้นตัว SMAS นั่นเองนะครับเพื่อเปรียบเสมือนไปยุ่งหรือว่าไปทำให้ไอ้ชั้นเนี้ยมันมีการบาดเจ็บแล้วมีการซ่อมแซมตัวเองมีการเพิ่มขึ้นของคอลลาเจนของชั้นนี้พูดง่ายๆคือทำให้ชั้นเนี้ยมันกลับขึ้นมาแข็งแรงด้วยคอลลาเจนของเราเองนะครับไม่มีการใส่อะไรบนใบหน้าเลยนะครับเป็นการใช้เครื่องมือเนี่ยยิงลงไปแล้วกระตุ้นให้ชั้นเนี้ยแข็งแรงด้วยร่างกายมันเองฉะนั้นข้อดีเลยก็คือว่า 1 เวลาชั้นนี้มันแข็งแรงเนี่ยมันแข็งแรงจากคอลลาเจนของเราจริงๆนะครับนะแต่ข้อจำกัดก็คือว่า มันจะไม่มีทางสร้างเสร็จภายใน1วันถูกไหมต้องอาศัยระยะเวลา ให้มันได้ทำงานให้มันได้ซ่อมแซมนิดนึงนะครับอันนี้รูปถัดไปนะครับนิดนึงเนาะเราก็จะเห็นว่าเนี่ยยิงลงไปปุ๊บนะฮะแบ่งเป็นชั้นๆขึ้นมาเลยเราจะเห็นว่ามันก็จะเป็นชั้นหลักๆอย่างที่บอกเนาะชั้น SMAS นะครับเนาะที่ยิงไปแต่เนื่องจากว่า ไอของตัว Ultraformer ของที่โรงพยาบาลของเราก็มีตัว HIFU เนี่ยนะฮะก็คือชื่อของมันคือ Ultraformer นั่นเองนะครับก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพเลยนะครับนะที่สุดของ HIFU ตัวหนึ่งเลยแล้วก็ เราไม่ได้ยิงแค่ที่ชั้น SMAS นะครับการยิงของมันเนี่ยเราสามารถมีหลายหัวนะครับหลายหัวเนี่ยก็จะลงไปที่ความลึกต่างกันอ่ะนี่เลยรูปถัดไปนิดนึง นี่ความลึกเนี่ยอันนี้หัว 4.5 นะครับก็จะลงไปที่ชั้น SMAS จริงๆก็มีหลายหัวนะหัว 3 หัว 2 ก็ซึ่งก็จะทำให้ ยิงตื้นขึ้นมาตื้นขึ้นมาเรื่อยๆก็จะไปช่วยทั้งชั้นไขมันเนาะแล้วก็หัว 2 ก็จะไป ยิงกระตุ้นในเรื่องของผิวหนังส่วนบนนะครับก็จะไปช่วยเรื่องของพวกริ้วรอยเล็กๆต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความหย่อนคล้อยถูกไหมฮะอันนี้ก็คือการรักษาอย่างที่กล่าวไปก็คือขึงนะครับให้ชั้นนี้มีความแข็งแรงส่วนจะขึงด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่นะอาจจะไปผ่าตัดหรือจะมาใช้เครื่องมือก็ได้เครื่องมือก็เป็นกลุ่ม HIFU หรือที่ว่ายี่ห้อก็คือเป็นตัว Ultraformer นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นประสิทธิภาพก็จะยิงไปได้เนี่ยทุกชั้นจริงๆที่นี่ของเราเนี่ยยังมีหัวที่4นะครับก็คือหัว 6 เอามายิงสำหรับบริเวณเหนียงในคนไข้ที่มีเหนียงเยอะๆเนี่ยสามารถยิงเพื่อกระชับได้อีกด้วยนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างปลอดภัยมากๆอันนี้คือปัญหาเรื่องของความหย่อนคล้อยนะครับปัญหาที่3นะครับ เราไปกันเร็วๆนิดนึงนะครับเรามาสู่ปัญหาที่4นะครับเนาะปัญหาที่4ก็คือนั่นก็คือเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับเม็ดสีนะครับหน้าหมองคล้ำต่างๆนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงนะฮะเราก็มีรูปขึ้นมาเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาเรื่องของอะไรฮะเรื่องของพวกฝ้านั่นเองนะพออายุเยอะขึ้นปุ๊บฝ้าก็จะเริ่มเด่นแล้วนะซึ่งฝ้าเนี่ยก็จะเป็นเม็ดสีชนิดหนึ่งที่เราดูแล้วมันก็จะดูขอบเขตไม่ชัดเจนนะครับกระจายเป็นแผ่นๆนะครับลักษณะยังไงนี่ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น2ข้างนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับทีนี้ปัญหาเรื่องฝ้าเนี่ยอันนี้ต้องมาดูกันนิดนึงนะว่าบางคนบอกว่าต้องการให้หน้าเนี่ยใสนะครับหน้ากระจ่างใสเราจะทำยังไงเราจะมีวิธีการดูแลยังไงนะครับ หนึ่งเลยต้องดูว่าไอ้บนผิวเนี่ยที่มันไม่กระจ่างใสเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างมันมีเรื่องตุ่มเรื่องก้อนอะไรที่มันโผล่ขึ้นมาหรือเปล่านะครับเช่นบางคนไม่ใช่มีแค่เรื่องหมองคล้ำอย่างเดียวบางคนมีเรื่องของเป็นยังไงฮะกระเนื้อนะครับติ่งเนื้อนะครับง่ายๆเลยเราลองลูบที่หน้าดูถ้ามันมีอะไรสะดุดสะดุดนะครับมีติ่งเนื้อเลยถ้าเป็นกระเนื้อเนี่ยมันก็จะสะดุดขึ้นมาบนผิวนิดนึงเนี่ย พวกนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นส่วนเกินของบริเวณผิวเรานะครับเราอาจจะต้องดูแลรักษานะครับกำจัดในส่วนนี้ก่อน ก็อาจจะไปเลเซอร์นะครับเลเซอร์จี้กระเนื้อออกจี้ติ่งเนื้อออกนะครับทำให้ผิวหน้าเรามันเรียบนะครับทีนี้พอมันเรียบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ถึงมาดูว่าเอ๊ะมันมีปัญหาเรื่องของพวกเม็ดสีต่างๆที่ซ่อนอยู่หรือเปล่าเช่นบางคนมีรอยดำ รอยคล้ำบางคนมีเรื่องฝ้านะครับฝ้าก็จะเป็นเม็ดสีที่มันอยู่ใต้ผิวแล้วนะครับเนาะพอเรากำจัดไอ้สิ่งที่มัน สะดุดสะดุดขรุขระอยู่บริเวณผิวหน้าไปเรียบร้อยแล้วก็มาดูเรื่องฝ้าทีนี้การรักษาฝ้าเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆปัจจุบันเนี่ย ต้องบอกนิดนึงว่ายังไม่มีวิธีไหนเลยนะครับที่รักษาแบบหายขาดเนาะอันนี้เป็นเรื่องที่ก็ยังค่อนข้างยากเพราะว่าฝ้าเนี่ยเกิดจากหลายปัจจัยมากๆนะครับปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของ UV และแสงแดดนะครับทั้ง UVA UVB นะครับรวมไปถึงปัญหาเรื่องของพันธุกรรมแล้วก็ฮอร์โมนต่างๆนะครับเรียกว่ามีหลายปัจจัยมากๆที่ผสมปนเปขึ้นมาทำให้เรื่องฝ้าเกิดขึ้นนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีการรักษาที่ทำให้ฝ้าเนี่ยมันจางลงนะครับมันจางลงแล้วก็เรื่องของครีมกันแดดนี่ก็ยังคงสำคัญนะครับเนาะตัวหนึ่งเลยสำหรับเรื่องของการรักษาก็คือ1ยานะครับเนาะยาก็จะมีตั้งแต่ยาทานะครับยากินนะครับเนาะซึ่งยากินก็จะให้ในบางคนที่ไม่มีโรคประจำตัวสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ต้องจ่ายโดยแพทย์นะครับเนาะจะไม่ต้องมีการติดตามอาการยาทาหลักๆที่เรียกได้ว่ามีงานวิจัยที่รองรับแล้วก็ใช้สำหรับฝ้าเลยก็คือ1ก็คือเป็นเรื่องของตัวเรติโนอินนั่นเองนะครับหรือหลายคนรู้จักกันดีก็คือวิตามิน A ที่เราทาก่อนนอนพวกนี้ก็สามารถทาบางๆก่อนนอนเพื่อลดการสร้างเม็ดสีนะครับเนาะก็คือให้มันสร้างเม็ดสีน้อยลงฝ้าก็จะจางลงไปได้นะครับอันนี้ก็มีงานวิจัยที่ค่อนข้างเยอะการทาเรติโนอินหรือวิตามิน A ก่อนนอนเนี่ยถ้าเราทาได้แล้วมันไม่เคืองนะครับ ทาได้นานๆเนี่ยเกิน 3-4 เดือนขึ้นไปยิ่งทานานยิ่งดีนะครับตัวนี้ไม่มีดื้อยานะครับการทาระยะยาวเนี่ย 3-4 เดือนขึ้นไปเนี่ยนอกจากช่วยเรื่องของเม็ดสีแล้วเนี่ยยังมีงานวิจัยรองรับว่าช่วยเพิ่มคอลลาเจนในผิวได้อีกด้วยนะครับเรียกว่ามีประโยชน์มากๆแต่ว่าต้องทาให้ถูกนะครับเพราะว่าบางคนทาผิดวิธีเนี่ยกลายเป็นว่าอาจจะมีเรื่องของผิวหน้าที่แห้งแดงลอกตามมาซึ่งเป็นผลข้างเคียงจากยาตัวเรติโนอินฉะนั้นต้องปรึกษาแพทย์ปรึกษาเภสัชนิดนึงว่าเราผิวหน้าแบบนี้เราควรจะใช้อย่างไรนะครับนะเพื่อให้เกิดผลข้างเคียงจากยาน้อยที่สุดซึ่งถ้าสมมติเราทายาโดยที่ไม่มีผลข้างเคียงเลยนะประสิทธิภาพมันจะค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับนี่คือตัวแรกตัวที่2เนี่ยก็คือตัว azelaic acid นะครับหรือชื่อการค้าคือตัว Skinoren อันนี้หลายคนรู้จักกันแล้วก็รักษาทั้งสิวก็ได้รอยดำก็ได้ฝ้าก็ได้อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ใช้ได้อย่างปลอดภัย นะครับทีนี้นี่คือเรื่องส่วนของยาทายากินก็มีอีกตัวหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่ได้กล่าวลงลึกนะครับเนื่องจากว่าก็ต้องปรึกษาแพทย์เนี่ยเป็นรายๆไปนะครับเนาะถัดมาก็คือเรื่องของตัวเลเซอร์นะครับเนาะเลเซอร์ก็มีหลากหลายตัวนะครับเนาะสามารถยิงได้ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Q Switch นะครับเนาะหรือว่าตัว Pico Laser อันนี้ก็จะเป็นเลเซอร์ในกลุ่มเม็ดสีนะครับเรายิงไปเพื่อที่จะลดการทำงานของเม็ดสีนะครับแล้วก็ เพื่อให้ ตัวฝ้าเนี่ยมันจางลงได้ด้วยนะครับนอกจากเลเซอร์ก็บางคนอาจจะมีเรื่องของที่สำคัญที่ไม่แพ้กันก็คือเรื่องของครีมกันแดดนะครับครีมกันแดดเนี่ยก็ต้องทาอยู่สม่ำเสมอแน่นอนนะครับเนาะอันนี้เรามีรูปภาพนะครับนะรูปภาพที่แสดงเรื่องของการรักษาให้ดูนิดหนึ่งเนี่ยข้างบนจะเห็นว่า ในรายนี้ก็จะมีเรื่องฝ้าใช่ไหมที่ค่อนข้างเข้มบริเวณโหนกแก้มทั้งสองข้างนะครับอันนี้หลังจากที่เพลินเคสนี้เนี่ยเรารักษาด้วยหลากหลายวิธีนะฮะทั้งยาทานะครับยากินแล้วก็เลเซอร์นะครับควบคู่กันไปอันนี้หลังทำน่าจะได้ประมาณสักแค่2เดือนนะฮะ 2-3 เดือนเนี่ยจะเห็นว่า ความเข้มของฝ้าเนี่ยจางลงไปค่อนข้างเยอะแต่จางลงอย่างนี้เนี่ยยังจำเป็นที่จะต้องใช้ยาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็จำเป็นที่จะต้องใช้ครีมกันแดดอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับเนาะอันนี้ก็คือปัญหาเรื่องของเม็ดสีนะครับที่กล่าวไปทั้งหมดอันนี้ก็จบปัญหาทั้งหมด4อย่างแล้วนะครับเนาะอันนี้ก็เรียกว่าปัญหาหลักๆเลยนะครับที่เรากล่าวไปนะครับ1ก็คือตัวกันนิดนึงฮะเรื่องของเป็นริ้วรอยใช่ไหมฮะที่เกิดขึ้นตามอายุแน่นอนนะครับ2คือเรื่องของการทรุดตัวของตัวใบหน้านะครับเนาะแล้วก็3เรื่องความหย่อนคล้อยที่ตามลงมาแล้วก็4ก็คือเรื่องของปัญหาเม็ดสีทีนี้ต้องบอกว่าปัญหาพวกนี้แต่ละอย่างเนี่ย วิธีการรักษาเนี่ยก็ต่างกันเครื่องมือแต่ละเครื่องเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีเรียกว่าจุดเด่นของมันเนี่ยที่แตกต่างกันฉะนั้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเอาเครื่องมือเครื่องเดียวเนี่ยแล้วบอกว่าเราจะแก้ปัญหาทั้งหมดเลยภายในใบหน้าในครั้งเดียวเลยเนี่ยก็ค่อนข้างยากทีนี้ฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วว่าเรามีปัญหาตรงจุดไหนเราต้องการแก้จุดไหนก่อนนะครับเราก็จะเลือกเครื่องมือหรือว่าการรักษาที่เฉพาะตรงนั้นก่อนแล้วก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปทีละจุดทีละจุดนะครับก็สามารถที่จะแก้ลงไปเรื่อยๆได้นั่นเองนะครับ ครับวันนี้ก็อาจจะจบนะครับเนาะพูดเป็นภาพรวมให้ดูคร่าวๆว่า4ปัญหาเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็สามารถดูแลรักษาอย่างไรนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็อาจจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับในสัปดาห์หน้านะครับก็ฝากดูนิดนึงว่าจะเป็นเรื่องของหัวข้ออะไรให้ได้ติดตามชมกันใหม่นะครับวันนี้นะครับผมนายแพทย์โกเมศ กิมวัฒนากุลนะครับหมอตีก็อาจจะขอลาทุกคนนะครับเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับพบกับรายการคุยทุกโรคตอบทุกอาการนะครับวันนี้กับผมนายแพทย์โกเมศ กิมวัฒนกุลนะครับหมอตีเหมือนเคยนะครับวันนี้ก็มาในหัวข้อสบายๆนะครับเรื่องของ4ปัญหาผิวเมื่ออายุมากขึ้นนะครับเรียกว่าหลายคนที่อายุเยอะขึ้นเนี่ยต้องเจอกับปัญหา4อย่างไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนี้แน่นอนนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าไอ้4ปัญหาใหญ่ๆที่เจอกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของอะไรบ้างและเราจะมีวิธีการป้องกันหรือวิธีการดูแลรักษาอย่างไรนะครับเนาะเนื่องจากว่าแน่นอนนะครับพออายุที่เยอะขึ้นเนี่ยทุกๆอย่างเนี่ยก็มักจะเสื่อมตามกาลเวลารวมไปถึงสภาพผิวหน้าของเราด้วยถูกไหมครับซึ่งหลักๆแล้วก็มีสาเหตุที่กระตุ้นจากปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกนะครับปัจจัยภายในก็เช่นอะไรบ้างครับเรื่องของเขาเรียกว่าสรีระที่เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา